พากันสูดหายใจเข้าออกแรงๆราวกับว่า กำลังสูดดมกลิ่นเนื้อหวานๆที่น่าริมลองพร้อมกับเสียงคำรามในลำคอที่ยังดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลานั้น หลวงพ่อเปิ่นกับฝูงเสือต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องกันอย่างไม่ละสายตา เนื่องด้วยหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหวาดกลัวต่อเสือแต่อย่างใดแต่กลับพร้อมที่จะประจันหน้า ทำให้เสือเหล่านั้นยังไม่กล้าที่จะกระโจนเข้ามาหาท่าน จดจดจ้องจ้องกันไปได้สักพักหนึ่งพวกเสือก็คงจะหิวเต็มทีแล้ว เสือตัวหนึ่งที่คงจะเป็นจ่าฝูงมันก็ทำท่าจะเข้ามาจู่โจมหลวงพ่อ ซึ่งท่านก็รู้ได้ทันทีโดยสัญชาตญาณว่าภยันตรายกำลังจะมาถึงแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเริ่มบริกรรมพระคาถามหาอำนาจอยู่ในลำคอพร้อมกับสายตาของท่านจดจ้องไปที่เจ้าเสือจ่าฝูงตัวนั้น และแล้ววินาทีการจู่โจมก็มาถึง เจ้าเสือจ่าฝูงตะกุยกรงเล็บพุ่งเข้ามาหาท่านแต่ทันใดนั้น หลวงพ่อเปิ่น ก็แผดเสียงออกมาเสียงดัง แต่ว่าเสียงที่ดังออกมาจากหลวงพ่อท่านนั้น มันกลับกลายเป็นเสียงของพญาเสือโคร่งขนาดใหญ่ ซึ่งเสียงนั้นมันทำให้เหล่าเสือที่กำลังสาวเท้าเข้ามาหาท่านต่างหยุดชะงัก ซึ่งนอกจากเสียงคำรามที่ดังก้องป่าแล้ว ภาพที่เสือเหล่านั้นเห็นคงจะเป็นเงาของพญาเสือโคร่งที่ดุดันน่าเกรงขามปรากฏออกมาส่งเสียงแผดคำรามอยู่เบื้องหน้าของพวกมัน ทำให้ท่าทีของเสือฝูงนั้นเปลี่ยนไป จากที่มีท่าทีดุร้ายในตอนแรกกลับกลายเป็นท่าทีเหมือนสยบยอมอ่อนลง จากนั้นไม่นาน ฝูงเสือร้ายนั้นก็ได้ค่อยๆถอยร่นหายกลับเข้าไปในป่า เมื่อไล่ฝูงเสือร้ายกลับไปแล้ว หลวงพ่อเปิ่น ก็ได้ปักกลดนั่งเจริญภาวนาอยู่จนถึงเช้าและออกเดินจาริกธุดงค์ต่อเข้าไปในป่านั้น และนี่ ก็คือเรื่องราวครั้งหนึ่งในการเผชิญหน้ากับเสือร้ายในป่าใหญ่เมืองกาญของหลวงพ่อเปิ่นอริยะผู้สำเร็จวิชามหาอำนาจ ที่เสือเห็นแล้ว ยังต้องสยบยอม